เอ่อชื่ออีท ตอนนี้อายุห้าสิบเจ็ดปี เอ่อพีทมีงานประจำคือเป็นแม่ครัวโรงเรียนวัดดอน ก็ทำงานที่เกสต์เฮาส์ ทำก็ทำงานทั่วๆไปอ่ะขอให้ได้ตังค์ เนี่ยได้ตังค์ก็มีความสุขมาก <laughs> เพราะคนเราถ้าไม่มีตังค์ก็อยู่ไม่ได้เนาะในกรุงเทพ ไม่รู้ว่ามันจะโทษเราหรือโทษอะไรดี เพราะว่าเราขายของอยู่ดีโควิดเข้าโควิดเข้ารายได้เราลดลงลดลงลดลงแล้วเขาไม่เหลืออะไรแล้วเขาเริ่มกู้ หนีหนี้จริงหนีหนี้มาจากมัตตพุทธ เอาอะไรมาไม่ได้เลย เรานอนริมคลองโดนไล่ริมคลองทิ้งหลับหลับอยู่เงี้ย เศรษฐกิจหัวลำโพงเนี่ยจริงนะมองก็มองแบบพวกพวกเล่ร่อนน่ะนะ เป่านกหวีดแล้วปิดปิดปิดนอนตรงนี้ไม่ได้ตรงนั้นไม่ได้นั่นไม่ได้นั่นไม่ได้โอ้โหไปไหนอันนี้เกาะกลางครับไปนอนกันเกาะกลาง คิดว่าเราเออประสบการณ์ชีวิตครั้งหนึ่งในชีวิตกันแล้วกันที่มันนอนดูดาวอะไรประมาณนี้ <laughs> นอนดูดาวเครื่องบินบินผ่านท้องฟ้าอะไรแบบเนี้ยเออ และอย่างไม่ได้ว่านะถ้าเรามีที่อยู่อาศัยปุ๊บ มันมันเหมือนกับว่าเรามีบ้านเนี่ยถึงจะเช่าจะเล็กจะน้อยจะใหญ่จะโตก็คือบ้านของเราไง แล้วก็มีความสุขอะ ทำให้เราแบบอยากออกไปทำงานด้วยไง แล้วเราจะได้เออจากบ้านหลังเล็กๆเราจะได้เป็นหลังใหญ่ใหญ่ใหญ่ คือก็อยู่ทำยังไงให้เราอยู่ได้ เราอยู่อยู่บนโลกใบนี้อยู่ให้มีความสุข